สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับความแตกต่างของเมืองและชนบทกันนะครับ คนเรามักจะนึกถึงสิ่งหนึ่งเพื่อนำมาเปรียบเทียบกับสิ่งหนึ่งอยู่เสมอ เช่น เมื่อนึกถึงสูง ก็สามารถหาคำว่าเตี้ย มาจินตนาการเปรียบเทียบทำให้ได้เห็นภาพสูงชัดกว่าเดิม นี่คือแบบอย่างที่พูดให้เห็นภาพมากขึ้น ก็อย่างเรื่องที่เราจะศึกษา เมื่อจะอธิบายถึงชนบทก็จำเป็นต้องพึ่งสิ่งตรงข้ามคือเมือง มาอธิบายเปรียบเทียบควบคู่กันไป เรียกว่าการพิจารณาแบบไดโคโตมี เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับความหมายของเมืองกันเลยดีกว่าครับ ทุกคนทราบกันไหมครับว่าความหมายของเมืองคืออะไร ความหมายของเมืองก็คือ บริเวณหรือสถานที่ตั้งถิ่นฐานของประชากร ทั้งนี้จะต้องมีความหนาแน่นต่อพื้นที่พอสมควร และมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมในการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันไป เจฟเฟอร์สันได้ให้ความหมายว่า บริเวณใดเป็นเมืองได้นั้น จะต้องมีความหนาแน่นของประชากรอย่างน้อย หนึ่งหมื่น คนต่อตารางไมล์ จึงถือว่าเป็นนคร นอกจากนั้น นครจะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่จะเป็นเมืองได้ ประเทศไทยได้ให้คำนิยามเกี่ยวกับสังคมเมืองว่า เขตเมือง เขตการปกครองของกรุงเทพมหานคร เทศบาล และสุขาภิบาล เมืองมีความหมายหลายอย่าง เป็นแหล่งความเจริญก้าวหน้า ลักษณะของเมืองนั้นควรจะเป็นที่ที่ หนึ่ง เป็นศูนย์กลางของความเจริญชุมนุมใหญ่ๆ มีมหาวิทยาลัย มีสถาบันต่างๆ สอง เป็นชุมชนที่เส้นทางคมนาคมผ่าน สาม มีรูปการบริหารปกครองเมืองนั้นๆ สี่ ต้องไม่ใช่บริเวณที่มีอาชีพทางเกษตรกรรม ห้า ต้องมีประชากรหนาแน่นพอสมควร หก เป็นที่มองเห็นได้ชัดว่าแหล่งนี้เป็นเมืองย่านชุมนุมหนาแน่นพอสมควร เจ็ด ต้องมีการรักษาพยาบาลอย่างทันสมัย มีโรงพยาบาล มีสิ่งอำนวยความสะดวก แปด มีสถาบันที่สำคัญทางศาสนา เก้า บางครั้งมีความสำคัญทางการเมืองระหว่างประเทศ เช่น เป็นที่จัดให้มีการชุมนุมระหว่างชาติ
เราก็ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของเมืองไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับชนบทกันดีกว่าค่ะ ความหมายของชนบทคือ ส่วนที่อยู่นอกเขตเมืองหรือนอกเขตเทศบาล มีประชากรที่เลี้ยงชีพด้วยเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่ มีลักษณะที่สอดคล้องกับชุมชนหมู่บ้าน ตั้งบ้านเรือนเป็นกลุ่มก้อน หรือกระจัดกระจายตามลักษณะตามภูมิประเทศ หรือประเพณีนิยม ประชากรมีความหนาแน่นต่ำ ผู้อยู่อาศัยมีความสัมพันธไมตรีกัน Bureau of the Census ได้ให้ความหมายที่เกี่ยวข้องกับสังคมชนบทในแง่สถิติว่า ประชากรชนบทคือผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตที่มีประชากรอยู่ร่วมกันน้อยกว่า สองพันห้าร้อย คน ตามความหมายนี้ หากที่ใดประชากร สองพันห้าร้อย คน แม้แต่คนเดียว ก็จะถูกเรียกว่าสังคมเมือง ลักษณะของชุมชนชนบท หนึ่ง สมาชิกอยู่ร่วมกันอย่างใกล้ชิด ทุกคนรู้จักกันดี สอง การเลื่อนขั้นทางสังคมหรือเคลื่อนย้ายอพยพทางอาชีพมีน้อย เพราะส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเดิมคือ เกษตรกรรม สาม ครอบครัวเป็นหน่วยเศรษฐกิจที่สำคัญ คือเป็นทั้งหน่วยผลิตและหน่วยบริโภค สี่ มีระดับการศึกษาและอาชีพต่ำ เพราะขาดสิ่งจูงใจ ขาดสถาบันการศึกษา และขาดอุปกรณ์เครื่องมือการศึกษา ห้า มีความคิดต่อสิ่งเดิมๆ ยากจะเปลี่ยนแปลง มีความเชื่อถือตามประเพณี หก ขาดบริการที่จะอำนวยความสะดวกแก่ชุมชน เจ็ด การทำงานมักเป็นฤดูกาลและว่างงานเป็นประจำ
จากการบรรยายมาดังกล่าว พบว่าเมืองและชนบทมีความแตกต่างกันในหลายปัจจัย ทั้งด้านวัฒนธรรม สภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม ประชากร หรือโครงสร้างเมือง และชนบทด้านอื่นๆอีกมากมาย ลักษณะที่แตกต่างทำให้เห็นได้ชัดเจนเลยว่า เมืองมีความเจริญมากกว่าทั้งทางคมนาคม ความเป็นอยู่ เมืองมีความเจริญกว่าชนบท และมีการพัฒนาได้ดีกว่าชนบทในหลายๆด้าน จึงทำให้ผู้คนที่อาศัยในบริเวณเมือง จะมีหน้าที่การงานที่ดีกว่าผู้ที่อาศัยในบริเวณชนบท จึงทำให้เมืองมีประชากรหนาแน่นมากกว่าชนบทครับ จากบทสรุปที่กล่าวไปเมื่อข้างต้น ไม่ว่าจะเป็นเมืองและชนบทหรือรูปแบบสังคมที่พัฒนาแล้วหรือกำลังพัฒนาล้วนมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ พวกเราหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ศึกษาไม่มากก็น้อย ขอบคุณครับ